กันยายน สองห้าหกสาม ถึงมีนาคม สองห้าหกห้า ราหูย้ายราศี คนที่เกิดในราศีกันย์ ถึงจังหวะที่จะได้ปรับเปลี่ยน ย้ายนะ บ้าน ย้ายงาน เปลี่ยนแฟน บางคนเนี่ยนะ ถึงขนาดนะ ไปตั้งกิจการของตัวเองในถิ่นที่ไกล การไปอยู่ต่างประเทศ การไปอยู่ต่างจังหวัด การไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีโอกาสสูงมาก ลักษณะของคนเกิดราศีกันย์เนี่ย มันจะเหมือนกับอยากโบยบิน อยากจะ ทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ย อยากทำมานานแล้ว อึดอัดมานานแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือ มันมีแรงผลักดัน จากความ ทะเยอทะยานบ้าง จาก ความเครียดบ้าง หรือบางทีเป็นแรงผลักดันจากคนอื่นที่ บังคับให้ปรับเปลี่ยน คือ คล้ายๆกับสถานการณ์หลายๆอย่าง มันจะลงตัวให้คนที่เกิดราศีกันย์เนี่ย มีความพร้อม ที่จะไปทำสิ่งที่มันน่าจะทำตั้งนานแล้วนะ หลายคนบอก เล็งจังหวะมานานเลย เราทำไมต้องอยู่กับคนนี้ ไปตลอด ทำไมต้องอยู่ที่นี่ไปตลอด มันดูเหมือนกับว่า เอ๊ะ มัน มองอนาคตไม่ชัด ถึงเวลาแล้วล่ะที่คนเกิดราศีกันย์ จะได้ก้าวเดินออกไป ปรับเปลี่ยนชีวิตของตนเอง เวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ หนึ่ง เราคิดแล้วว่า เราจะไม่ทำเหมือนเดิม เราเบื่อละ แล้วเราคิดเลยว่า จังหวะ ที่จะมีบ้านมีกิจการของตัวเองก็คือจังหวะนี้แหละ ถ้าไม่ลงมือตอนนี้ อาจจะต้องรอดวงแบบนี้อีก สิบแปด ปีนะ ถึงจะมารอบหนึ่ง ดังนั้น ตัดความลังเลใจ ให้นึกถึงเทพราหูที่อยู่ด้านหลังอาจารย์เนี่ย นึกถึงความเด็ดเดี่ยว การที่ ทำอะไรแล้ว กล้าลงมือโดยไม่ลังเลใจไม่วก กลับมาไม่ภาวะผวัง คนเกิดราศีกันเนี่ยนะ อาจจะได้แฟนต่างชาติ อาจจะได้คบหากับเพื่อนพี่น้องคนรัก หรือการงานที่มันไกลไปจากถิ่นที่ตัวเองอยู่ บางคนก็นำเข้าส่งออก บางคนก็ ค้าขายออนไลน์ เปลี่ยนวิถีชีวิตจาก เคยมีร้านก็มาขายออนไลน์ อ่า เคย มีบ้านอยู่ จังหวัดนี้ก็ไปอีกจังหวัดอื่น หรือว่าประเทศนี้ก็ย้ายไปอีกประเทศหนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงมันต้องชัดเจนมากๆเลยนะ สำหรับรอบนี้นะในช่วงตั้งแต่กันยาหกสามถึงมีนาหกห้า นั้นคนเกิดราศีกันเนี่ย ต่อให้อยากอยู่เฉยๆไม่อยากปรับเปลี่ยน มันก็จะมีเหตุมีปัจจัยให้เราอะปรับเปลี่ยน แต่อาจารย์นะให้เราเตรียมตัวล่วงหน้าว่า ไม่ต้องรอให้ใครมาบังคับ มองให้เป็นโอกาส ที่เราอ่ะ จะทำสิ่งนี้ได้ด้วยแผนงานด้วยการตัดสินใจของตัวเราเองจึงจะดีที่สุด ดังนั้นขอพรเทพราหู จริงๆแล้วขอได้ครบทุกอย่างเลยนะเพราะว่าจังหวะอาจจะได้คู่ใหม่ อาจจะได้งานใหม่แล้วก็หาเงินจากวิถีชีวิตใหม่ๆขอพรเทพราหูให้ครบในทุกด้านทุกประการขอให้สำเร็จนะราศีกัน